เฮ้ยไฟเลี้ยวลุงเขามันเล็กจังวะน่า
เลี้ยวไม่มีปัญหาหรอกนี่ มีผมสะย่างมีผมทั้งคน นี่ดึบดึบใช้ให้เป็นประโยชน์ปลอดโปร่ง เอาละเปิดยากเปิดเย็นกูต้องเล่นของใหญ่ใหญ่เข้าที่ข้าเอาละเตรียมตัวพร้อมต้องได้ตัวใหญ่ๆแน่เลย
โอ้โหถึงก็ลงไปจับเลยเหรอเพื่อนกูฟี่อย่าไปยุ่งกับเขาสิลูกปะโถเออเดินไปหาสาวสวยๆแล้วเนี่ย
ดมขอดมหน่อย กินปลาเค็มเกลือ
กูฟี่ไอสัญญาณเรียกหมาเนี่ยเอ้ยโอ้โหสวยโอ้กูฟี่อย่ารีบกลับมาแล้วลูก โอ้โหกูฟี่อยู่ตรงนั้นเลยลูกดีแล้วดีแล้วคุณผู้หญิงมีผัวยังครับ
โอ้ยเอาละได้เวลานั่งเพื่อนกูได้เวลาทำลายตัวเองโต๊ะจีนสลายล่าง
หายหาอะไรฮะโอ้ย
ระบบอัตโนมัติจังหวะนี้แหละกูต้องเกิดใหม่
成绩合格
ขับครั้งแรกให้ผัวนั่งนี่เปิดประตูให้หน่อยนะรับแดดเข้ามาหน่อย
นี่ครับวิธีฝึกความใจเย็นครับผมนี่ใช้ซิปพายมาทำแบบ
นี่โอ้ยแม่งกลับต้นไปเลย
ยืนตรงนั้นแหละที่รักยืนตรงนั้นแหละนั่นแหละนั่นแหละแบบใหม่แบบสับนี่ผัวขี่เมียไปไงเท่เปล่า
เฟี้ยวโอ้โห แม่งของจริงกูว่าเอ้ยทำเพี้ยอะไรกันนะ
ฟิปธรรมดาโลกไม่จำนี่ฟิปบรรตูด
ทำบ้าง ทำบ้าง3 2 1เย็บปุ๊บเฮ้ยไปไหนวะ
พักจากการไปหาพระไตรปิฎก
เฮ้ยอย่าแย่ง
ผมอยากกินอ่ะไม่ให้ให้ผมเถอะ
เฮ้ย
หมุนตัวเตะนี่อย่างเฟี้ยว
เอาบ้าง จะว่าให้ คุณผู้ชมดูสิคะหน้าห้างมีสไลเดอร์ด้วยค่ะไปแล้วค่ะผัวจะไปซื้อ KFC แล้วค่ะ
เอาเลยลูกเอาเลยลูกเต็มที่ลูกนี่โอ้ยโอ้โหเต็มหน้าจานเลยลูกดีลูก
ย่า เยอะ ตกแทบแตก
เอาละเสร็จเรียบร้อย เมียจ๋า แม่งเอ้ยทำไมไม่ทำรั้วกั้นไว้วะโอ้ยหงุดหงิด เอาละถึงเวลาปั๊บนี่นะมึงมาเป็นกลุ่มนี่ปั๊บเสร็จล็อกร้านกึบกึบกึบนี่เรียบร้อยโอ้โหเป็นไงคุณผู้ชมเปิดร้านวันแรกโอ้โหลูกค้าเต็มเลยครับคุณผู้ชม
เราแบบดิจิตอล
เฮ้ยโอ้โหดิจิตอลว่ะเฮ้ย เอาบ้างเลยว่ะเฮ้ยชุบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้3 2ปุ๊บปั๊บ
ใครชอบแกนบีนเมื่อกี้บอกไว้ด้วยนะครับจะได้ทำเยอะๆ สวัสดีค่ะนี่คือสินค้าใหม่ของทางร้านเรานะคะเครื่องชักเครื่องช่วยแปรงฟันค่ะนวัตกรรมใหม่ของทางร้านเลยนะคะเดี๋ยวเราจะลองถามวิธีให้ดูนะคะที่ตรงนี้เขาใส่แปรงสีฟันของคุณได้เลยนะคะแล้วก็ใส่ ยาสีฟันจากนั้นนะคะก็จะมีปุ่มแบบนี้ค่ะใช้งานง่ายค่ะนี่ค่ะเป็นไงคะทีนี้ก็เอาปากใส่เข้าไปไม่ใช่เอาปากมารอแปรงได้เลยนะคะเป็นไงคะ อยากให้แรงแค่ไหนก็ได้นะคะใครก็ชอบแบบว่าความสะอาดมาก ไม่เขิน ไม่รู้ทำไมเขินนะคะค่ะนี่ใส่เข้าไปอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ เปิดเครื่องนะคะ <laughs> ฉันไม่ใช่ชอบแรงมากนะคะเดี๋ยวฟันถลอกค่ะเอาละค่ะจากนั้นก็เอาปาก <laughs> เขินค่ะฟันนะคะมาลองเลยค่ะ อย่างนี้ค่ะเยี่ยมค่ะเวลี่กู
พูดไปหัวหน้าจะเชื่อกูไหมเนี่ยมีปิกาจูมาขวางถนนเนี่ยไอสัตว์โอ้โห
ปิกาจู
ปั่นธรรมดาไม่ได้ ดักฉัน หญิงเยอะโชว์หน่อยโชว์หญิงหน่อยจ้าอาไข่เกอพ่อสาวไม่เล่นสนุกสุดโรแมนติกเข้าที่หน้าไปแล้ว
เอาละมือนี่กลับมาอีกแล้วกูแบกเอ้ยโบมาทุกกิฟเอาละลาคอช่วยของดีด้วยว่ะเอาละคุณผู้ชมลาคอสอย่างนี้ไม่เสื้อกับรองเท้าไปรองเท้ากับเข็มขัดแล้วว่ากูว่าหนักขนาดนี้ผมว่าน่าจะรองเท้า กูเห็นอะไรอยู่วะเนี่ยเฮ้ย รองเท้าหนังแท้เย็ดแค่มาเป็นตัวโอ้ แต่เห็นกูกล้าใส่ออกจากบ้านมึงอย่าเรียกกูว่าลูกคนเลยไอ้เวรเอ้ยเนี่ยอะไรวะเนี่ย เปิดหัวมาก็โดนโกงเลยรอบนี้แหละของดีแน่นอนโอ้โหกล่องเบลเลอร์เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยกล่องหลุยวิตตองเอ้ยหลุยวิตตองคุณผู้ชมของดีของแพงแน่นอนนี่โอ้ยแม่งเอ้ยกูสั่งมาตอนไหนวะเนี่ย โอ้โหน่าจะรูปหรือเปล่าหรืออะไรนี่จะรูปแน่นอนนะครับผมนะหลังจากจับแล้วค่อยๆกรีดโอ้โหกรอบหลุยฮะ โมนาลิซาเล่นพับจีไอ้สัตว์ทัวร์เลยโอ้โหมึงโดดร่มที่ไหนมาเนี่ย เชี่ยแล้ววะเนี่ย เอาละเปิดเฮ้ยอาร์เทริกเย้เคโอ้โหนี่มันแบรนด์เนมพวกเสื้อผ้าเนี่ยแบบออกงานอะออกกลางแดดอะเฮ้ย โอ้โหเนื้อผ้าโอ้โหนี่มันผ้ากันแดดอย่างนี้โอ้โหคุณผู้ชมดูสิครับโอ้โหเป็นไงเฟี้ยวบอกเลยของดีโอ้วันนี้ได้ของแท้ดีกูโอ้โหของแพงมากนะคุณผู้ชมนะกูกันแบบความร้อนไม่เข้าถึงเนื้อแน่นอนครับรู้สึกถึงความแบรนด์เนมได้เลยนะบอกเลยว่าของดีแม่ผมเห็นกรี๊ดแน่นอนเลยอะ เดี๋ยวนะมาแต่อาไหนเธอลิกกู โอ้ยแม่งเอ้ย มาอีกแล้วคุณผู้ชมทุกท่านโอ้โหมาเป็นถุงช็อปเลยโอ้ยเอาละของแท้ของดีแน่นอนรอบนี้มีเป็นถุงงี้สงสัยมาจากห้างแม่เดี๋ยวนี้ไปสั่งผ่านห้างนะคุณผู้ชมก็ดีเหมือนกันนะไม่ต้องไปเองเลยนะคุณผู้ชมปลอมอีกไหมเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยลุ้นดิเก่งแม่งเอ้ยงาโอ้ย ของแท้ได้แหวนทองครับคุณผู้ชมแหวนทองเฮ้ยแดกน้ำให้กำลังใจชีวิตตัวเองหน่อย ยอมอดข้าวอดน้ำมาหลายวันในที่สุดกูได้ของแท้ของดีทีเอาละ แปลกๆแหละ โอ้โห อย่าบอกนะว่า ตะขอ แล้วก็เอาไปห้อยกับไอ้ส้นตึกนี่ พอดีเป๊ะโอ้โห เป็นปีเป็นคุย โอ้ย ยาย เอาละวันนี้ละบอกเลยของดีแน่นอนหลังจากที่เราเปิดของแบรนด์เนมนะครับโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหของแบบบรรพบุรุษเลยเหรอโอ้ยนี่มันของดีมากเลยนะโอ้แกะเลยบรรพบุรุษคนพ่อคนแม่ใครไม่รู้ละแต่กูแกะแล้วโอ้ยขายได้แพงแน่ๆเลยเฮ้ย คัมภีร์โอ้โหของดีจัดโอ้โหทำไมริบบิ้นมันใหม่อะวะคงไม่มีอะไรหรอกคุณผู้ชมโอ้ยคัมภีร์จากพระอะไรเนี่ยพระเจ้าหรือพระอะไรเนี่ยเฮ้ยลุงที่ไหนเนี่ยเฮีย คือบางคนอาจจะคิดว่าผมสร้างเองทำเองนะมันไม่ใช่นะของถูกของอะไรเงี้ยมันจะชอบเป็นของพวกของล้อเลียนของอะไรเงี้ยแต่มันไม่ได้เขียนไว้นะคือมันตั้งใจอะเหมือนหลอกเอาเป็นของปลอมแล้วเป็นล้อเลียนอะไรเงี้ยแม่งพวกสตรีนเนี่ยโอ้ยอันนี้ได้ของดีนะของจริงนะเนี่ยเราดูลายกันดีกว่านะคุณผู้ชมนะช่างมันอันเก่าๆนะเรามาดูของใหม่ของดีกันดีกว่าโอ้โหอันนี้ดีเนี่ย ติดต่อเราที่QR code ของเก่ากูมี QR code เนี่ย สมัยพระเจ้าถังกูมี QR code ได้ไงวะไอ้เหี้ย เอาละของชิ้นถัดไปคุณผู้ชมเฮ้ยอะไรเนี่ยเล็กๆเล็กนิดเดียวเองเฮ้ยอะไรอ่ะอันนี้คือกล่องสแตมป์เหรอสแตมป์สุดแพงราคาหลายร้อยหยวนของผมโอ้ยนี่มันเองคงนั่งคิดเลขเหรอ อะไรวะเนี่ยมันใครวะเนี่ยลุงที่ไหนวะเนี่ย มันนั่งคิดอะไรของมันอยู่แต่น่าเป็นสแตมป์ที่แพงนะคุณผู้ชมนะเขาบอกว่าสแตมป์เนี่ยแพงมากสะสมไว้ในมูลค่าจะสูงแต่ลายหาที่กูหาไม่เห็นในเน็ตเลยว่ะมันว่ากูโดนหลอกแน่นอนเลยแม่งเครียดจนต้องดูดล่าเถียวแล้วใครอยากกินไหม คือช่วงนี้ไม่ใช่อะไรหรอกนะที่ผมกินล่าเถียวนะคุณผู้ชมนะมือมันง่ายสะดวกแล้วก็ถูกด้วยนะคือกูหมดดากอะไรนั่นแหละพูดตรงๆใครอยากกินซัดเลยใต้คลิป เอาล่ะวันนี้เฮ้ยโอ้โหของเล่นโอ้นี่ผมซื้อให้หลานนะคุณผู้ชมจำน้องคนในคลิปที่แล้วได้ไหมนะหลานผมนะเอาละโอ้โหนี่ของดีอ่ะ ข้างหน้าเป็นสีชมพูข้างในเป็นสีอะไรเนี่ยตุ่นๆเฮ้ยมันก็ได้อยู่แล้วมั้งเนี่ยน่าจะคนละสีมีสุ่มสีแล้วปะ ตัวส้นตีนอะไรเนี่ยหน้าตามึงนี่ต่างจากหน้ากล่องเหลือเกินไอเวรเอ้ยในกล่องนี่ตัวนึงข้างหน้านี่มึงใครมึงเดินตกท่อมาไม่ได้ไอเวรไอกระต่ายเหี้ย เอาละรอบนี้ล่ะหลานกูต้องชอบหลานกูต้องทุกข์ใจหลานเลยช่วงนี้ดูมาเวลนะคุณผู้ชมนะสนุกมากเลยนะที่จีนมาเวลแบบโอ้ดังกล่องสีนี้อีกแล้วโอ้ยเหี้ย กูว่าใช่แต่คงอาจจะบังเอิญแหละคุณผู้ชมนะเดี๋ยวลองดูก่อนนะ นั่นไงกูว่าแหละของล้อเลียนอีกแล้ว โอ๊ย กล่องนี้แล้วคุณผู้ชมของดีแน่แม่งโคตรหนักเลยแค่ก็จะขึ้นคอนโดผมได้ไหนดูซิอุ้ย นี่มันเทมเฟกไฟ โอ้โหนี่มันงานนี่เขาเรียกงานปั้นคุณผู้ชมนะงานเรซินนะโอ้โหโคตรสวยอะโอ้ยแม่งใครเป็นคนสร้างวะเนี่ยโอ้โหใช้ได้เลยเรามาประกอบกันเลยดีกว่าคุณผู้ชม โอ้ยในที่สุดผมก็ได้ของดีๆแล้วน่าจะเป็นแบบ ไฟของ เดี๋ยวนะกู แม่ค้าครับหลังหลิงหวางผมหายไปแม่ค้าอ๋อเป็นอย่างนี้แหละมันใช้พลังหายตัวอยู่ค่ะฮะมาแล้วครับคุณผู้ชมทุกท่านบอกเลยว่านี่นะของใหญ่แน่นอนนะเป็นไม้นะต้องแงะเองนะโอ้ยแม่งต้องดูเก็บอย่างดีอ่ะโอ้ยเอาแล้วรอบนี้กูขายได้ทุนคืนแล้วอ่ะ แบกมาแค่เนี้ย เหมือนเดิมเป๊ะ ไอ้ซ่า เอาล่ะกูก็สั่งได้สั่งดีจริงแม่งเอ้ยติงบุกคืออะไรวะไม่รู้ครับคุณผู้ชมผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยผมสุ่มมานะของเลโนโวด้วย โหใส่กล่องมาอย่างดีครับคุณผู้ชมโอ้นี่อะไรเนี่ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่า แบตแบบนี้ก้อนๆใหญ่ๆโน้ตบุ๊กเฮ้ย โน้ตบุ๊กว่าคุณผู้ชมโอ้รีบเลยรีบเลยมึงรีบเลยเฮ้ยโน้ตบุ๊กเลยเหรอ ฮะมันมีแบตแบบนี้นี่มันเป็นของเลโนโวมันต้องโน้ตบุ๊กแล้วเฮ้ยกลัวใช่ เลยดูทรงกลัวใช่เลยโอ้โหมาแล้วโน้ตบุ๊กแน่ๆเฟี้ยวเฟี้ยวโด เตาไฟฟ้า ให้กูทำชาบูแล้วไงไรฟ้าเลยแม่ง มือนี่ โอเคสมือถือผมสุ่มมาเฮ้ย อะไรวะเนี่ย ก็คิดว่าสุ่มมามันจะไม่ได้หนักขนาดนี้นะมันสาวเห็นละกรีดแน่นอนครับเคสนี่ผมบอกเลยนะโอ้โหแม่งเอ้ยเห็นแล้วอยากทอดแดกแล้ววันนี้ร้านเคสบอกเคสมาส่งแล้วนี่หาอะไรเนี่ยส่งผิดบ้านแล้วปะ เคสจริงๆ เคสจริงๆคุณผู้ชม โอ้ เคสพลั่วโอ้มึงคิดได้เนาะคนที่ไหนก็จะใช้กันวะเนี่ยกูลองเป็นไม้เซลฟี่ได้ด้วยกูถือไปแล้วกูเหมือนนายพรานยังไงไม่รู้ไอ้เวนเฮ้ยไปลองก็ได้ครับร้านนี้ผมทิ้งลิงก์ไว้เอาละอย่างต่อไปมีอะไรอีกโอ้โหมาเป็นโอ้โหยาวเฟ้ยอะไรเคสมือถือไม่ได้เวนเอ้ยคงไม่ใช่หรอกมั้งใหญ่ขนาดนี้ปึ๊บเปิดมาชเวบโอ้ยชิบหายแล้วยูทูบจะแบนไม่ได้เวนเอ้ยไม่ใช่ปืนของเล่นคุณผู้ชมมันเป็นพลาสติกนะอ๋อมันเป็นไอ้นี่นะมันยิงแล้วมันจะมีไม้ข้างหน้านะคุณผู้ชมมันจะถีบออกมางี้เห็นไหมชักงี้ดึงไม้เข้ามานะนี่แล้วก็ยิงเห็นไหมดันอย่างงี้ นี่ได้เวลาออกล่า เฮ้ยมาไงเนี่ยเอาละขึ้นลำกล้องเติมกระสุนนี่เปี้ยก็ให้เป็นไงเฟี้ยว นี่ เล็งด้วยความแม่นโอ้โหอยากเล่นพับจีโอ้โหขา98ชัดๆมันเล็งเล็งเล็งอย่างนี้ชักจึกจึกนี่ขึ้นลำนี่ เล็งไปที่ลูกสนุกนะแล้วเราก็ยิงเปี้ยงให้โอ้โห ของแท้แต่ง
คุณลูกค้าครับที่นี่ไม่ให้นำอาวุธสงครามเข้ามานะครับมันผิดกฎนะครับต้องปรับ 2,000 บาทนะครับ
อะไรอะที่มันอาวุธ Shopee ข้ามกล่องนี้ไปแล้วกันนะคนดูนะกูไม่ต้องแกะหรอกกูเปิดมากูเห็นโลโก้เลยเวน เอาละอย่างต่อไปครับของกินของชงของใช้กันอีกแล้วครับท่านคุณผู้ชมทุกท่านมาแล้วครับจังหวะนี้เขาบอกว่าไอ้เนี่ยมันมีโปรโมชั่นอยู่คุณผู้ชมของแบรนด์เนี่ยมันมีของไอ้ชิงโชคนะเนี่ยมันเป็นกาแฟนี่กาแฟถ้าเกิดเราแกะเนี่ยนะข้างในเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าชิงแชมป์ชิงโชคอะไรแบบเนี้ยนะมีของรางวัลนะครับผมนะกูขูดก่อนมันเผื่อมันหลุดเผื่อมันหลุด <laughs> หลอนไปหมดแล้วไอ้เวรจะแค่หลอนไปหมดแล้วตอนนี้ <laughs> เผื่อเป็นของปลอมมันก็ปลอมได้โอ้เอาแล้วนี่ครับอุ้ยนี่แหละบัตรกำนัลที่เขาว่าคุณผู้ชมนี่แหละอันนี้แหละ ซื้อของสินค้านะของคนดีแล้วเราจะได้บัตรอย่างนี้มาแล้วเราขูดแล้วเราจะได้ของแล้วมาช่วงนี้เขาติดได้รางวัลกันเยอะเลยนะเฮ้ย iPhone 15 iPhone 15คุณผู้ชม iPhone 15โอ้ยได้ว่ะใช่ไหมซื้อครบอีก 20,000 หยวนแลกรับ iPhone 15 20,000 หยวน เป็นแสนเป็นล้านเลยเว้ยเลย เก็บไว้พ่อมึงเอาละโอ้โหร้านสุ่มเสื้อผ้านะครับผมมาแล้วเสื้อผ้าอุ้ยเฟียวฟาวราวตากผ้าเฮ้ย ไอ้นี่มันแบรนด์ยี่ห้อนมแดงนะคุณผู้ชม <coughs> แม่งส่งมาไม่ดูไซส์กูเลย กูบอกว่า XXL ไอ้เจ้านี่แม่งส่งอะไรมาเนี่ย โอ้โหฟิตเปรี้ยเดินสยามน่าจะเด่นดูนะห่อหมกออกเลย <laughs> ดึบดึบดึบเป็นไงเท่ไหมคุณผู้ชม
โย่ what's up ผมเด็กนมแดงเอง
เอาละอะไรวะอ๋อแม็กเม็ดวูคองคุณผู้ชมอันนี้มันไอ้ Steam นะมันเป็นของ Steam Key นะคุณผู้ชมใช่ไหมไอ้นี่มันเป็นของแท้เลยนะคุณผู้ชมนะมันจะมากล่องเล็กๆที่ไหนไม่ต้องตกใจนะอันนี้ไปมาเป็นแฟลชไดรฟ์กล่องทำดีจัดเลยคุณผู้ชมนี่แหละเป็นแฟลชไดรฟ์เขาบอกว่าเสียบแล้วลงเล่นได้เลยคุณผู้ชมนะถือว่าเราซื้อเกมแท้นะคุณผู้ชมเสียบเล่นได้เลยเว้ยเฮ้ยเอาละเปิดเกมละนี่อุ้ยมาอุ้ยเปิดแบบโคตรเท่อะอุ้ย เอาละนี่คืออะไรโหลด save อันนี้เริ่มใหม่เริ่มใหม่นะเลยไม่เคยเล่นนะ เอาละเฮ้ยฮะ แปลกแปลก แปลกเยอะเลยอ่ะ ไอ้ Angry Bird ที่มาไงนะอะ ฮะ อย่าบอกนะเอางอคองวันนี้เพื่อนนี่งอคองกันเนี่ย กูเล่นเหี้ยอะไรอยู่เนี่ยโอ้โห เยเคเอาเก็บกล้วยฮะ วาเปลแล้วล่ะ ฮะขนาดเกมยังเล่นกูเลยโอ้ยเว้ยเลย มาแล้วมีตาฟื้อโอ้โหปลาแซลมอนคุณผู้ชมโอ้โหของเด็ดของดีนะคุณผู้ชมส่งตรงมาเลยนะจากเมืองตงหนานนะครับคุณผู้ชมนะเมืองข้างๆผมเองนะครับผมอยู่ตานหนง เอาล่ะไหนบอกเปิดดูซิว่ามันจะเฟี้ยวฟ้าวแค่ไหนมันไอ้นี่มันละลายหมดแล้วนะคุณผู้ชมนะไอ้ห่อไอ้แพ็คเจลแช่เย็นน่ะไม่รู้มันจะเน่าไปหรือเปล่านะคุณผู้ชมนะแต่ผมบอกเลยว่าถ้ามันมาถึงดีเนี่ยโอ้บอกเลยของดีก็คือจบนะสั่งกินบ่อยแน่นอนเพราะมันถูกมากคุณผู้ชมเขาบอกว่า วัตถุดิบจากแซลมอนนะครับผมนะแล้วก็มีเนื้อปลาแซลมอนมีอะไรขายโอ้เยอะมากนะวันนี้ลองสุ่มมานะคุณผู้ชมนะราคาก็ไม่แรงด้วยเอ๊ะแปลกๆตอนกูสั่งกูก็ไม่ได้ดูผิดนะมันก็บอกว่าเนื้อแซลมอนนะสงสัยมาจากแซลมอนจริงคุณผู้ชมมาแต่กลิ่นไอ้แว่ได้ที่มันลูกชิ้น เอาละคุณผู้ชมทุกท่านโอ้โหกล่องนี้โคตรหนักเลยคุณผู้ชมได้เป็นรองเท้านะนี่มันคือกล่องรองเท้านะผมจำไม่ผิดนะทำไมมันแพ็คมาแปลกๆงี้วะ โอ้ยมันหนักจังวะเนี่ยโอ้ยโคตรหนักเลยรองเท้าบ้านเลยบาเลเซียก้าป่ะ ไอ้รองเท้าที่มันแบบใหญ่ๆอะคุณผู้ชมหนักอย่างนี้แหละโอ้ยมาเว้ยรองเท้าโอ้ย ฮะ ไม่ใช่ละ รองเท้าจริงคุณผู้ชมเป็นรองเท้าเป็นปูนรองเท้าปูนโอ้โหใส่ได้พอดีเลยคุณผู้ชมโอ้โหแม่งเฟี้ยวจัดเลยอะเดินทีแม่ตบมาดูเอาละวันนี้ผมได้ของขวัญจาก FC มาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะไม่ได้ห่อดีมากมายเขาบอกผมมาแล้วนะพี่ผมไม่ได้ห่อดีมากแล้วนี่คืออะไรโอ้ยส่งลำโพงมาเลยเหรอโอ้แต่ฝุ่นคลักเลยดูเมยต้องเช็ดหน่อยแต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมลำโพงใหญ่ขนาดนี้นะเขาเช่ากันทีนึงนะโอ้โห 2-3 หมื่นคุณผู้ชม โอ้ลำโพงเป็นแสนนี่เป็นแสนนะครึ่งล้านโอ้ใหญ่หนักตึ้งโอ้ลำโพง JBL นี่นะแบบของแท้ดีๆนะคุณผู้ชมแม่งแพงจัดเอาละคุณผู้ชมเตรียมดูเลยเฮ้ยของฟรีจาก FC นี่ปอเหมือนกันเป๊ะไอ้ตัดเอ้ยฮะ นี่เฮียอะไรเนี่ยโอ้โหมาเป็นไห่เลยคุณนึกว่าไห่เหลา เอาแล้วคุณผู้ชมทุกท่านถึงมันจะปลอมก็เถอะแต่ผมต้องลองดูว่า FC ส่งอะไรมาให้ผมนะครับผมไม่แกล้งกันไปมากกว่านี้หรอกคงจะใช้ได้แหละมันโมมาใช่ไหมเฮ้ย เปิดติดแล้วจุงจิ้งจังจ้งอะไรไม่รู้คุณผู้ชมนะมันพูดเมื่อกี้เอาละคุณผู้ชมเราเทสกันหน่อยนะ เอาละเปิดโอ้ยโอ้ยมึงใส่อะไรมาเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแป้งอะไรเนี่ย โอ้โหแม่งเอ้ยแกล้งกูจะจัดโอ้ยคุณผู้ชม แม่งใส่แป้งมาขอบคุณมากเลยนะ ขอบคุณที่กดไลค์กดจับตะไคร้แล้วขอบคุณที่ให้มานะคุณผู้ชมแต่ข้างหลังไม่ต้องไอ้เหี้ย เอาละอย่างสุดท้ายของวันนี้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะวันนี้มันมีมาส่งน้อยนะโอ้โหอันนี้สตาร์บัคคุณผู้ชมลองพิมพ์ว่าสตาร์บัคนะแล้วก็เลือกราคาถูกที่สุดในแอปพลิเคชันนะคุณผู้ชม ดูซิว่ามันจะดีเฟี้ยวฟ้าวแค่ไหนแต่ผมเนี่ยคนชอบกินสตาร์บัคมากเลยนะคุณผู้ชมแต่มันแพงนะแก้วหนึ่งมันก็ตั้งประมาณโอ้20 กว่าหยวนแล้วคุณผู้ชมนะ เป็นคนเงินไทยก็มา200อ่ะ100-200 บาทนะแต่ในนี้นะมันราคาเพียงแค่5 หยวนเท่านั้นนะหุ้ยเฟี้ยวอู้สตาร์บัคของแท้นะผมเคยถือขวดนี้มาแล้วนะคุณผู้ชมนะเหมือนมากเลยนะนี่น่าจะเป็นสตาร์รส คาเฟ่ลาเต้ ลาเต้คุณผู้ชมแต่หน้ามันเหมือนป้าบูทอง เอาเป็นว่าวันนี้ไม่มีอะไรแล้วกันนะคุณผู้ชมทุกท่านนะลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะน้านุ่นเองค่ะน่ารักหรือเปล่าคะเชิบเชิบเชิบ
อันนี้ไม่น่าใช่นานุ่นครับผมอันนี้น่านาปูนนาหินอย่างเงี้ยแอปจีนมันก็โหดเกินชิบหายโอ้โหคนละคนเลยเว้ยแม่งเอ้ย
มาเยอะส่งอะไรมาทุกวีทุกวันอ๋อกูสั่งเองอะไรวะเนี่ย สายไฟโอเคปลั๊กไฟ เฮ้ยของดีนี่ว่าวันนี้ เอาละเว้ยวันนี้บอกเลยว่าแจมแจมปลาแช่มท้องลูกมาบอกเลยว่าวันนี้เฟี้ยวครับคุณผู้ชมวัสดุคือมันดีอะคือปลั๊กไฟปกติเลยอะดูดีนะ100 200อะ เดี๋ยวกูอะไรมาเสดิร์ด แป๊บนึงอะโลโก้มีการปรับเปลี่ยนถ้าเสียบไฟไหม้ก็ระเบิดอะกูดูทรงเฮ้ยหนังเว้ยมาแล้วคุณผู้ชมแต่แผ่นแม่งก๊อปแน่นอนเพราะผมหาหนังแท้ไงคุณผู้ชมมาสะสม รอดูแล้วกันโอ้โหลายมาเลยชิบหายเฮ้ย โอ้ยเช็ดก่อน เบิ่งดูสิมันจะหลอดหรือเปล่านะ เฮ้ยแบ่งแต่ไส้อิ๋วรอบที่แล้วละ อุ้ยมาเลยว่ะเฮ้ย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 อะไรวะแปลกๆสีพิเศษหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยมัน ของปลอมมาแน่นอนแล้วตอนนี้กูดูทรงแล้วแต่
เฮ้ย
มันยังไงวะ
สิ่งที่นายทำมันไม่ถูกแบทแมน
ทำไมมันจะไม่ถูกต้องวิธีของฉันนะถูกต้องแล้วมึงนั่นแหละไอเอเลี่ยน
บักแบทแมนมึงพูดอย่างนี้ได้ยังไงเหรอ
มึงไอเอเลี่ยนไงเฮ้ยหาลงหาเรื่อง
กู
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยไม่ไหวเหมือนกัน
เอาแล้วมึง
เฮ้ยกล้ามาดูถูกกูเป็นเอเลี่ยน
โแล้วยังไง
อย่ากูจับแม่งดูดปากแม่งเลย ซุปเปอร์แมนกำเนิดใหม่
ไม่ใช่นะ เลิกอัดดีกว่าถ้าดูต่อจากเนี้ยมันล่อตูดกันแน่เลยดูทรง เอาละโอ้โหไอโฟนแล้วคุณผู้ชมแม่งเอ้ยแล้วไม่มีการกระแทกด้วยมันเบาๆแปลกๆวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยังไม่ได้แกะลูกคุณผู้ชมของใหม่กรึบโอ้โหใหม่กรึบกรึบโอ้ยอารมณ์ดีเลยวันนี้โอ้ยอารมณ์ดีเพราะมีเธออยู่ไอโฟนหรู แปลกๆมันทำไมมันห่อมาอย่างงี้วะโอ้โหใส่เคสมาด้วยอ่ะปลอมแล้วล่ะแต่ปลอมแบบไหนเนี่ยต้องดูอีกทีนะคุณผู้ชมนะ Android หรือเปล่า Android อะไรแบบเนี้ย ไม่ติดวะยังไม่ได้ชาร์จแบตหรือเปล่ามันต้องปกติมันต้องชาร์จไว้นะ มันพังนะโอ้ย ป้าพอให้โอ้โหหูฟังมาแล้วคุณผู้ชมโอ้โหเดี๋ยวผมสั่งอะไรผมรอนี้แหละถูกสุดในเว็บแต่มีคนมารีวิวว่าของแท้นะคุณผู้ชมนะโอ้โหอันเท่าบ้านเลยเฮียแม่งเอ้ยโดนหลอกเงี้ยไอ้ลำโพงอะไรเงี้ยดูทรงอะฝักบัวครับ แม่งฉีกฝักบัว โอ้ยคือ กูจะไม่พูดเหี้ยอะไรแล้วกันอ๋อต่อไปต่อไปต่อไป
แม่งเอ้ย อ๋อนี่ก็ของจริง เอองี้ดิ แม่งเอ้ยมันดีๆหน่อย เออโอ้ยมาแล้วโอ้ยนี่แหละดีนะกูสั่งมาสองแบบแม่งเฮ้ยไอแบบแรกแม่งหลอกไม่เป็นไรคุณผู้ชมแบบ ไอเหี้ยถั่ว ถ้ากูพูดว่ากูไม่ได้เตรียมล่ะมึงจะเชื่อไหมคุณผู้ชมมึงอาจจะไม่เชื่อไอ้สัตว์แม่งเอ้ย ไอแอปเวนไอ้อย่างเงี้ย เอาละวันนี้ที่รอคอยคุณผู้ชมทุกท่านโอ้โหประมูลนะครับผมนะรูปปั้นนะครับผมนะจากราชวงศ์ถังหรือสักอย่างนี่แหละนะคุณผู้ชมโอ้ยมาแล้วคุณผู้ชมปกติเป็นแบบคนยืนเรียงอะสุสานอะไรเงี้ยนี่ผมแบบได้แบบตัวเล็กๆมานะเขาแบบ ตีนใหญ่มากเลยตีนห่าแล้วเนี่ยเฮ้ยทำไมมันตีนใหญ่จังวะกูดูก่อนกูซื้อมาผิดไหม ร้านแม่งปิดไปแล้วด้วยแล้วกูประมูลไปประมาณ500หยวนขายคือจะถึง10หยวนแล้วบอกกูยังไม่รู้เลยเนี่ยเลียไหมไม่เป็นไรของเก่าชิ้นแรกครั้งไปคุณผู้ชมชิ้นต่อไปครับผมนี่ชิ้นนี้นะถ้วยชามนะครับผมนะจากราชวงศ์เหมือนกันเป็นแบบเล็กๆเหมือนกันเลย <laughs> เอาแหละใหญ่ๆเขามีเยอะแล้วไงนี่เขาแบบแบ่งขายเล็กๆกันนะ ราชวงศ์สปอนบ๊อบน่าจะสควิดเวิร์ดตัวนี้ไอ้สัตว์มึงโผล่มาไงเนี่ยแล้วดูหัวนมมันปั้นหน้าก็บุยบุดบูดของปลอมไม่อากากอีกของเก่าชิ้นถัดไปคุณผู้ชมรอบนี้แหละคงต้องดีแล้วนะวันนี้ผมไม่รู้คืออะไรเหมือนกันนะ เออแม่งเอ้ยหนาแน่นทุกอันเลยโอ้โหดูของดีเฮ้ยแพ็กเกจดูดีจังเลยอันนี้ เอออันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเอฟอะไรมาโอ้แต่ว่ากล่องดูดีนะเออดูเฟี้ยวเลยว่ะเอ้ยเอาเว้ยรอบนี้แหละผมบอกเลยวันนี้แน่นอน มารอบนี้ปุ๊บอุ้ยโอ้ ใส่ถุงแดงๆมาด้วยคุณผู้ชมอุ้ยอุ้ยอุ้ยแข็งๆนะ แข็งๆดูน่าจะเป็นรูปปั้นรูปปั้นอีกแล้วแต่ผมไม่รู้คืออะไรเหมือนกันนะมันเป็นตัวเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเอ้ยคิดได้แค่ดีอาจจะเป็น ไอ้เหี้ยแพทริกแม่งเอ้ยรวมกันไปก็โคจะครบเรื่องก็แล้วชิบหายโอ้ขาดสปอนบ๊อบจะบอกว่าตัวถัดไปเป็นสปอนบ๊อบนี่กูบ้าเลยนะไอ้ชิบหายเอ้ย ฮาเหมือนกันนะเนี่ยเทเสร็จปั๊บยกขึ้นมาซดอ๋อ ชื่นใจจริง เอาละโอ้ยโอ้โหแม่งไม่มีการกระแทกอะไรเลยหัวนี่กากสุดแล้วโอ้ย ไอ้เหี้ยแต่ประของดีนี่เอ้า ชิบหายข้างนอกสตีนข้างในดีเฉยเฮ้ย ของดีนะเนี่ยอันนี้ประคำไว้แจมโอ้ดีอันนี้ใส่นะคุ้มกันภัยเฮ้ยเดี๋ยวนึงคุณผู้ชมอุบิเหตุแป๊บเสียงอะไรวะ ฮะได้ยินไหมเสียงติ๊ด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 อ่ะดีนะคุณผู้ชมเนี่ยอยู่ในเนี้ย ที่อะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยโอ้โหกูเอฟอะไรมาบ้างเนี่ยนี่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  ดีไหมดีไหมดีไหมใช่ไหมใช่ไหมกล่องเนี้ย เสียงอะไรอ่ะ ฮะ ของ เดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย อ๋อไอ้นี่ไอ้เครื่องตรวจจับไอ้รังสีนิวเคลียร์อะไรพวกเนี้ยเออผมสั่งมานะแล้วมันติดได้ไงวะเนี่ยเฮ้ย ดังอะไรเนี่ยอะ ดูดิ
รังสีอะไรเนี่ยอ๋ออะไรเนี่ยของปลอมมั้ยเนี่ยภาพมันอ๋อขยับอยู่คุณผู้ชม อ๋อฮะ มันบอกว่ามันใกล้มากเลยอ่ะไม่ถึงเมตรเองอ่ะคุณผู้ชมเนี่ย1 เมตรอะไรเนี่ยใช่เหรอมั่วปะเนี่ยไม่มีหรอกในห้องกูอ่ะแม่งมีแต่ของดีๆทั้งนั้นแหละไอ้ชิบหายไม่เป็นของมั่วตัวหรอกไอ้เครื่องเนี่ยมั่วแล้วคุณผู้ชมแม่งเอ้ยเดี๋ยวมันทิ้งแม่งเลยไอ้ชิบหายเอ้ยน่าจะคืนไม่ได้นะของกากาพวกนี้โอ้ยแม่งเอ้ยเสียดายตังค์จริงถือว่าได้ของดีอยู่คุณผู้ชมนะเอ้ยรังทรงรังสีอะไรบ้าบอคอหมูย่างจริงเลยติงตองจริงเลยเฮ้ยแม่ตัวเราเรียกหมอให้ด้วยแม่จบทุกท่านบอกเลยนิ่มๆเงี้ยเสื้อผ้าแน่นอนโอ้ยน่ารักเจตัวนี้คือมันเป็นในแอนิเมชันนะคุณผู้ชมเป็นตัวการ์ตูนที่กำลังยอดฮิตเลยล่ะคุณผู้ชมตัวเนี้ยคือหลานผมนี่ชอบมากเลยผมจะมาแต่งให้หลานใช่ไหมหนูน้อย
ใช่ค่ะคุณอา
โอเครอดูได้เลยเดี๋ยวอาแต่งให้ เอาละแต่นั่นเป็นไงเหมือนเป๊ะ เป็นไงโอ้โหเป็นไงท่าเป็นไงโคตรเฟี้ยวเลยมาดึบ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  มันผีกองกอยไม่ต้องกูดึบดึบดึบโอ้ยเฮียสภาพ ละเหียใจจริงๆตือ ช่างมันช่างมันมันมีกันบ้างแหละคุณผู้ชม ของดีๆของไม่ดีมันก็มีตลอดละอุ้ยโอ้โหหัวอุลตร้าแมนมาอย่างนี้เฮ้ย อันนี้ดูดีอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวดูดิปุ๊บ น่าจะดูดีน่าจะดูดีนะ ดูดีดูดีดูดีผมว่าใช้ได้นะเป็นแบบถือว่ามีหัวมาให้อย่างนี้ก็รอดไปแล้วนะคุณผู้ชมนะเหลือแค่เสื้อแล้วเอ๊ะกูเมเน่ของแปลงร่างนะ ล่ะอุลตร้าแมนโอ้โหมาแล้ว ของจริงของดีของโหดโคตรอันตรายมาแต่หัวตัวเป็นเสื้อธรรมดาไอ้สัสโอ้แล้วมีกางเกงไว้กูด้วย รีบไปถอดกันเดี๋ยวหลานกูเห็นไปถอดแป๊บ